สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota ซี เอช อาร์ เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยางตัวนี้นะครับ Pirelli Cinturato Rosso ขนาดยางเดิมตรงรุ่นนะครับขนาด สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด พร้อมบริการติดตั้งเติมลมไนโตรเจน ตั้งศูนย์นะครับและถ่วงล้อด้วยระบบ dynamic ให้แบบครบจบในที่เดียว ตัวยางนะครับ Pirelli Cinturato Rosso จัดอยู่ในกลุ่มยางพรีเมียมแบรนด์นะครับและตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับสำหรับรถ SUV และ ซี ยู วี นะครับสามารถรองรับการใช้งานนะครับและรองรับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มแบรนด์พรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรีดน้ำการเกาะถนนและเสียงที่เงียบมากนะครับและพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์ Pirelli นะครับรุ่นใดก็ได้ขนาดใดก็ได้นะครับครบสี่เส้นนะครับรับไปเลยนะครับประกันยางหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลจากการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการบาดเบียดบวมแตกระเบิดเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับในหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลทางร้านของเราจะลงทะเบียนให้ครบนะครับและตรงนี้นะครับบริการจะรวมไปถึงนะครับบริการหลังการขายคือสลับยางถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนให้ฟรีตลอดอายุยางสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากลองใช้ยาง Pirelli แบบนี้นะครับลองโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ